สวัสดีครับ วันนี้เรามาชมการติดตั้งนะครับ แผ่นกันความร้อนของรถ Mitsubishi Mitsubishi GTO นะครับรถเป็นรถสปอร์ตนะครับเดี๋ยวมาชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนกัน Mitsubishi GTO นะฮะ ซูเปอร์ก็มา พีรูดก็มานะช่วงนี้รถที่แบบ รถสปอร์ตที่แบบเก็บกันไว้มาเยอะฮะ ครับ ซูเปอร์ก็มานะฮะ พีรูดก็มานะครับ วันก่อนก็มีแอทธิน่าเนี่ยแอทธิน่าไฟป๊อปนี่มาจาก ชลบุรีเลย แล้วก็ยังมีเซริก้ามากันเยอะมากนะโตต้าเซริก้าทุกรุ่น ที่ท่านชมอยู่ก็เป็น GTO นะฮะรถสปอร์ต ในกลุ่มนี้ก็เข้ามากันเยอะนะครับ ท่านจะใช้รถกลุ่มไหนอยู่ก็เข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้เราจัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดนะครับ นะสุทธิสารปากซอยอินทมระสามสิบแปดนะครับ ใช้รถรุ่นไหนยี่ห้อไหนอยู่ก็มีหมดทุกรุ่นฮะสามสิบกว่าปีของการติดตั้ง นะฮะวัสดุจะต้องทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง สิ่งที่มันไม่ดีจริง ไม่ทนจริง อยู่ในห้องเครื่องไม่ได้ครับ มันแสดงอาการออกมาหมดครับ แตกกรอบละลาย โดนน้ำเปื่อยยุ่ยทุกอย่างออกมาหมดนะใช้แป๊บเดียวเสียแป๊บเดียวเปลี่ยนนะครับ อย่าเสียเงินหลายๆรอบนะครับเข้ามาที่โอฬารครั้งเดียวจบนะครับนะทุกปัญหาจบที่แผ่นความร้อนโอฬารอย่างเดียวเลยนะครับ นะช่วงนี้ก็สอบถามราคารถทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยมันมีหลายไซส์หลายขนาด ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็นำรถเข้ามาติดตั้งกันได้เลยนะครับนะจันทร์ถึงเสาร์หยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ ใช้เวลาถ้าติดตั้งแค่ สี่สิบ นาที สามสิบ นาทีก็รวดเร็วออกได้เลยนะครับ ที่จอดรถกว้างนะครับ อากาศถ่ายเทปลอดภัยจากโควิดนะครับ อากาศถ่ายเทแล้วก็ติดแป๊บเดียวเสร็จนะครับ นะแล้วก็ลูกค้าต่างจังหวัดทำไง ต่างจังหวัดไกลๆ สั่งซื้อมานะครับ ทักกันเข้ามาสั่งออนไลน์มานะครับ ก็ส่งของให้ภายในวันสองวันท่านได้รับแล้วครับ ไม่ต้องห่วงเรื่อง การหลอกลวงกันนะครับ เราทำมา สามสิบ กว่าปีเนี่ยโอนเงินปุ๊บจัดของส่งปั๊บวิธีการติดตั้งอย่างละเอียดเรียบร้อยเป็นวิดีโอนะครับนะสอบถามก็ ติดมีเอ่อ เอ่อติดขัดเรื่องการติดตั้งสามารถสอบถามได้ตลอดเวลานะฮะศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ วันนี้การติดตั้งรถ Mitsubishi GTO เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้ากรุงเทพสามารถขับรถเข้ามาติดตั้งได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดนะสั่งซื้อออนไลน์มานะครับ ส่งของรวดเร็วนะครับ ได้ของสินค้าตรงตามที่ต้องการ อายุการใช้งานยาวนาน วัสดุทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริง แผ่นกันความร้อนโอฬารนะครับ ยาวนานถึง สามสิบ กว่าปี ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพนะครับ ขอบคุณมากติดตามชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ